ความสดชื่นเคลื่อนที่อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าเปิดตัวมิติใหม่ตู้กาแฟหยอดเหรียญมาลีฮวนน่าด้านพยัพคำพันธุ์นกบริพันธ์ร่วมยินดี มิติใหม่ของตู้กาแฟหยอดเหรียญที่หวังสร้างเศรษฐกิจไทยจากพืชสมุนไพรทั้งกระท่อมและกัญชาเมื่ออาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าเปิดตู้กาแฟหยอดเหรียญภายใต้แบรนด์มาลีฮวนน่าณห้างพันทิพย์งามวงวานเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากภาคประชาชนรวมทั้งยังมีศิลปินและแขกคนสำคัญหลายแขนงมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งอาทิพยัพคำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยอาจารย์ต้อยเซียนพระนกบริพันธ์ชัยภูมิพิธีกรดังแห่งรายการชุมทางดาวทองทางช่อง 7 HD และสาวสวยเสียงดีฟ้าขวัญนคร นอกจากนี้บรรดาแฟนเพลงยังได้เพลิดเพลินไปกับมินิคอนเสิร์ตจากนกซกเล็กคนโคจรและวงมาลีฮวนน่าพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษกันแบบใกล้ชิดค่ะ
วันนี้เป็นวัน grand opening ในการเปิดตัวสินค้าตู้กาแฟอัตโนมัตินะครับ มันก็เหมือนกับร่องรอยของครูบาอาจารย์ ผมมีพี่แอดคาราบาวเป็นครู ในเรื่องของการต่อยอด ศิลปินพอถึงจุดหนึ่งแบรนด์ของวงเมื่อติดระดับอันหนึ่งก็ต้องต่อยอด ข้อสำคัญคือศิลปิน เป็นเสมือนอาชีพที่ไม่มั่นคง แต่เป็นสิ่งที่เรารักที่สุด การที่เราต่อยอด นะครับแบรนด์ ทางธุรกิจทำให้สามารถ ถ้าหากประสบความสำเร็จและเดินไปได้ทำให้สามารถพวกเรา มาทำสิ่งที่เรารักที่สุดก็คือการทำดนตรี การร้องเพลง การ on tour คอนเสิร์ตนะครับ สิ่งนั้นพี่แอดคาราบาวที่เป็นครูหรือหลาย ๆ คนทำให้เห็นแล้วผมแล้วก็น้องฟ้าขวัญนครนะครับ ก็เดินตามรอยนี้กันนะครับ ในโลกปัจจุบัน นวัตกรรมของ AI สังคมมนุษย์ที่ตอบโจทย์คือรวดเร็ว นะครับ ตู้อย่างนี้นะครับจะมี QR code สามารถ กดเข้าใน QR code จ่ายเงินได้ระบบของกาแฟ ราคา 20 บาทเอง นะครับต่อแก้ว สะดวกสบายตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันมากนะครับแบรนด์มาริโอน่า ถ้าหมอเสงบอกสมุนไพรไว้ใจผมนะครับ แต่ถ้าเรื่องกัญชากระท่อม ไว้ใจมาริโอน่าเลยละครับนะครับ
ตอนนี้คนที่สนใจอะค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อตู้เนี้ยไปติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหน แล้วก็ราคา rate มีประมาณเท่าไหร่บ้างอะคะ
แม่ผมขออนุญาตให้น้องฟ้าขวัญนครนะครับหุ้นผมครับ
เนี่ยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่คุณภูมินเลยค่ะ เบอร์โทรแล้วก็จะคุยกันทางหลังบ้านค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่พี่ภูมินค่ะ แล้วก็จะบอกว่าตู้เนี้ยสามารถทำงานได้ทั้ง 24 ชั่วโมงเลยนะคะทำงานในตัว 24 ชั่วโมง ยังไงถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรตรงนี้นะคะ
ในส่วนของเมนูอะค่ะ เราสามารถกดได้กี่เมนูอะคะ
หลากหลายเมนูค่ะ มีทั้งกาแฟ
หนึ่ง
ชาไทยโกโก้
2
กัญชา กระท่อมอย่างเงี้ยผสมกันได้เลยค่ะ มีตู้นมโกโก้ด้วยหลายอย่างเลยค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่สามารถแบบดื่มกัญชาได้แล้วก็สามารถกดได้เหมือนกัน
มีค่ะ มีเหมือนกันถ้าเกิดไม่อยากให้ผสมส่วนใบกระท่อมหรือว่ากัญชาก็สามารถกินปกติได้ค่ะ มีค่ะ
อันนี้เราได้วางลองทดลองตลาดบ้างหรือยังอะคะ
วันนี้เรา grand opening นะครับแต่ก็มีการวางระบบเครือข่ายใน connection อยู่พอสมควรแล้วครับ เพราะเราใช้ตลาดน้ำของเครื่องดื่ม น้ำดื่มมาฮารูน่านะครับลงไปทางสายอีสาน แล้วก็สายใต้นะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ต่อไปนะครับจากน้ำดื่มมาริวน่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผู้บริโภคครับ เราทำสิ่งที่ดีที่สุด วัตถุดิบต้องดีที่สุด ทุกอย่างดีที่สุดขอบพระคุณมากพูดสั้น ๆ แต่หัวใจเต็มๆเลยนะครับ
อ่ะจริงๆตู้เนี้ยมันมีเยอะมากเลยเรารู้สึกว่าตู้เราอะแตกต่างกว่าตู้อื่นยังไงบ้างอะคะ
ความแตกต่างหนึ่งแน่นอนโดยกาแฟเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโรบัสต้าหรืออาราบิก้านะครับ เหมือนกันวิถีวัตถุดิบอย่างกัญชาหรือกระท่อม ที่คลุมด้วยอย.นะ
ค่ะ
ที่คลุมด้วยอย.ที่ถูกต้องตามกระทรวงสาธารณสุข เราใช้ของเกรด A พรีเมียมเท่านั้น ผมเชื่อว่าถ้าวัตถุดิบคุณภาพเกรด A พรีเมียม ทุกอย่างเป็นคุณภาพด้านบวกหมด ขนาดเพื่อนผมเมื่อกี้ที่อยู่การไฟฟ้าเพิ่งชิมกันเมื่อกี้ก่อนมาสัมภาษณ์เขาไม่ได้เป็นคนนักดื่มกาแฟนะเขาชิมไปเมื่อกี้น้องฟ้ากดไอชิมเขาบอกโอ้โหอร่อยมาก อย่าเชื่อผมจนกว่าจะลองชิมดูครับ
ตรงจุดนี้เราได้ตั้งเป้าไหมว่าคะว่าเออตั้งกี่เดือนเราถึงจะได้จุดคุ้มทุนที่จะได้แบบว่าที่เราลงทุนไปคืนอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ลองคำนวณได้ไหมว่าคนที่เช่าตู้ไปเขาจะคุ้มทุนเมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ย
วางไว้ประมาณ6 เดือนครับ
อืม
ที่จะ คืนทุนที่ลงทุนไปทั้งหมดแต่หลังจากนั้นกำไรล้วนๆเลย
อ่า
และเราจะมีบริการนะครับ เรียกว่ารับประกันคุณภาพภายใน3 ปี
3 ปีก็คือเปลี่ยนตู้ใหม่ให้ตลอดเลย ทุก3 ปีจะเปลี่ยนตู้ใหม่
ถูกต้องไหมครับทุก 3 ปีนะ
ใช่ค่ะ ทุก3 ปีเลย
จะเปลี่ยนตู้ให้ตลอดต้องมีเงินค่าใช้จ่ายไหม
ไม่ต้องค่ะ ไม่มีสักบาทเลยค่ะ
นี่คือความพิเศษครับของ
ใช่
ตู้ กัญชามาริโอน่านะครับ ครับผม
ครับสำหรับผมเองนะครับมาบอกตัวว่ามันเป็นมิติใหม่ที่ดีนะครับ มิติใหม่ที่มีตู้กาแฟสามารถกดหยอดเหรียญได้อะไรได้ครับ แล้วผมเชื่อแล้วกันครับทานกาแฟมาริโอน่าแล้วสดชื่นครับ วันนี้ผมบอกตรงผมถือเป็นแขกคนหนึ่งที่มาในงานครับ วันนี้แอบฟังคนข้างนอกที่คุยกันวันนี้100 กว่าตู้แล้วครับ อย่าพลาดนะครับ
ครับผม
อย่าพลาด
ใช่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 
นะครับใครที่ดูรายการนี้ติดตามรายการครับเชิญครับนะครับ ทุกคนไม่สายเกินไปครับมาเลยครับนะที่มาริวาน่าเนี่ยนะครับนะฮะตู้กาแฟสุดยอดครับ จากผมพยัพ คำพันธ์ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้ได้มาชิมนะฮะ สมัยก่อนนักร้องก็จะต้องออกซีดีขาย แต่วันนี้ครับนักร้องวงมาลีฮวนน่าทั้งวงเขาเอาประสบการณ์ในการที่เขามีประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาและใบกระท่อมมาพัฒนาเป็นกาแฟ ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ยังมีข้อห้ามนะฮะห้ามเด็กต่ำกว่า 18นะมากดดื่มได้ใช่ไหมฮะ ที่สำคัญก็คือว่า วัตถุดิบเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลความปลอดภัยของอย.เพราะฉะนั้นทุกแก้วมันไม่ได้มีความเมาผมทานไปหลายแก้วแล้วเนี่ยฮะลักษณะผมยังไม่เมาใช่ไหมฮะ ต้องแสดงความยินดีกับมาลีฮวนน่ากับผลิตภัณฑ์ใหม่นะถ้าใครสนใจอยากทำธุรกิจร่วมกับเขาเขามีแฟรนไชส์มอบให้หมายถึงว่าคุณมาลงทุนทำธุรกิจกับคุณไข่ได้อาจารย์ไข่นะเพียง 60,000 บาทเท่านั้นเองต่อหนึ่งตู้ครับ
ครับผม
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับรับรองฮะไม่เมาฮะสดชื่นฮะ
สุดท้ายเชิญชวน
นะครับ
ครับก็ขอบคุณครับขอเชิญชวนนะครับมาเป็นครอบครัวมาลีฮวนน่าด้วยกัน ในภาวะยามของยุคของ AI ที่เป็นนวัตกรรมใหม่รับรองไม่ผิดหวังครับเราดูแลท่านตลอดชีวิตเลยนะครับเรียนเชิญนะครับวันนี้100 กว่าตู้แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะตอนนี้
พิเศษนะครับวันนี้พิเศษในโรงแรมชายนี่เดี๋ยวทางคุณภูมินทร์นะครับก็จะบอกตรงนี้นะครับในวันที่เราจองวันนี้ที่เป็นวัน grand opening มีสิทธิพิเศษมากมายเลยครับ